มาครับ คลิปนี้อยู่กับ FORTUNER นะครับ ตกแต่ง GR Sport นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอุปกรณ์คันไหนตกแต่งอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมีจอดให้ชมโอ้ค่อนข้างหลายคันเลย เดี๋ยวพาไปดูว่ามีคันไหนแต่งอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่คันนี้กันก่อนเลยนะครับ เป็นตระกูลของ LEADER นะครับตัว G นะครับแต่ง GR Sport แบบนี้ในเกรดรุ่นราคานะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,412,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมมูลค่าของตกแต่งนะ ก็แปลงหน้าเป็น GR Sport แบบนี้นะครับ หล่อเข้มๆแบบนี้เลย รวมไปถึงมีการเปลี่ยนไฟหน้ามานะครับ เป็น Duo Protector นะครับ ก็จะแยกอิสระนะครับ ไฟสูงไฟต่ำได้อย่างชัดเจน แล้วก็เอกลักษณ์ของไฟหน้านี้ก็จะเป็น เขี้ยวนะครับ ก้างปลานะครับ เป็นไฟ daytime ตอนกลางวันแบบนี้ มีการเปลี่ยนโลโก้แก้วมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเก็บงานทำสีหลังคาดำนะครับ รวมไปถึงครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน ให้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ คันนี้ก็จะมีการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ใส่เป็นล้อแม็ก นะครับ จะเป็นตัว TE37 นะครับ สีน้ำตาลไหมหรือสีทองแบบนี้เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าดีกว่า ขออภัยด้วยนะครับ ภาพอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยางเดิมติดรถมานะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนแค่ล้อแม็กนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็ สวยไม่แพ้กันครับ แปลงหน้ามาเป็น GR Sport เก็บงานหลังคาดำเหมือนกัน แต่สังเกตว่าตัวไฟหน้านะครับ เป็นไฟเดิมของ LEADER นะครับ ก็จะเป็นตัว LED by Beam นะครับ พร้อม Daytime เส้นเดียวแบบนี้ ก็สวยไปอีกแบบครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ เปลี่ยนโลโก้แก้วมาแล้วล้อแม็กนะครับ เป็นสเปคเดิมโรงงานนะครับ ลายเดิมขอบ 18 นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูที่เก็บงานเป็น สีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเหมือน GR Sport มากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น GR Sport เนี่ย ตัวกระจังหน้าหรือกันชนหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นงานขาวนะครับ เห็นไหมครับว่า เขี้ยวไฟตัดหมอกจะเป็นสีขาว แล้วก็ชายล่างตัวช่องลมนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีขาว อันนี้ก็จะดูนวลตาขึ้นไปนะครับ จะดูคลีนๆแล้วก็เรื่องของซุ้มล้อนะครับ ก็จะเป็นสีขาวเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ ถ้าเปลี่ยน มือเปิดประตูเป็นสีขาว คาดเอวหลังเป็นสีขาว โอ้ก็จะเหมือน GR Sport แทบ 100% นะครับ ก็จะมีคันนี้ คลิปนี้ยาวสักนิดนึงครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นคันนี้ครับที่รอเตรียมส่งมอบนะครับ นี่ฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar ลูกค้าแบบอยากได้สไตล์แบบ ดุดันดุดันก็เนรมิตได้ครับเขี้ยวดำชายล่างดำ อันนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ 18 นะครับ TE 37 เช่นเดียวกัน แต่ว่าคันนี้จะเซตเรื่องของช่วงล่างมาด้วยนะครับ ในส่วนของตัวชุดโช้ค Profender นะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นอะไร นะครับ น่าจะเป็น Queen Series หลังเป็น Piggyback พร้อมกับตัวสปริง Progressive โหลดลงนะครับ ก็ แนะนำเป็นหน้า 2 หลัง 2 หรือจะเป็นหน้า 1.5 หลัง 2 นิ้วก็ได้ครับ ทรงสวยพอดี นะครับ ล้อแม็กลายเดิมนะครับ ตัว TE 37หยอดขาวอย่างนี้ รัดด้วยยางของ Toyota นะครับ ST3 นุ่มหนึบ แล้วก็จะมีคันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแม็กทรง เท่ๆหน่อยนะครับ นะก็จะมีแบบนี้ไว้ให้บริการเหมือนกันรัดด้วยยางเดิม ก็สามารถตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้านะครับ ใครที่สนใจ FORTUNER นะครับ ไม่ว่าจะเป็น LEADER ตัว G ตัว V นะครับ เราสามารถ นำมาเนรมิตออปชันให้เป็น GR Sport แบบนี้ได้นะครับ ในราคาตัวเริ่มต้นนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องซื้อตัวท็อปเลยนะครับ ก็ได้ขับโฉมตัวท็อปแล้ว ฝากไว้ด้วยครับ ใครที่สนใจก็ทักหาคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ เลือกช่องทางที่สะดวกติดต่อใครสะดวกเล่นช่องทางไหนก็ทักหาแชมป์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ